สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆเจอผมอีกแล้วนะครับ สิทธิ์ Exercise นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับเป็น สิทธิ์ ออกกำลังพาเพลินครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมเลิกงานแล้วนะครับเพื่อนๆเลิกงานกันหรือยังนะครับ ถ้าเราเลิกงานแล้วนะครับ เรามาออกกำลังกันก่อนนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ การที่จะมีสุขภาพที่ดี ร่างกายที่แข็งแรงเราต้องออกกำลังกายกันนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็เลิกงานแล้วผมจะมาพา ชวนเพื่อนๆออกกำลังกายอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะแต่ว่า ผมคิดดูแล้วว่าคลิปนี้ผมจะชวนเพื่อน เกี่ยวกับตะกร้อนะครับเพราะว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับ ชวนเพื่อนฟาดตะกร้อนะ คลิปก่อนเนี่ยนะ ผมสอนขั้นตอนการฟาดตะกร้อไปนะครับ3ขั้นตอนแล้ว ผมคิดว่าผมจะสอนไม่ใช่สอนนี่ผมคิดว่าผมจะชวนเพื่อนสอนฟาดตะกร้อเนี่ย สัก7ขั้นตอนเพื่อนๆก็จะ เข้าใจว่าเราสามารถฟาดตะกร้อได้ ไม่ว่าเราจะอายุมากอายุน้อยยิ่งอายุน้อยยิ่งดีนะครับ เป็นเร็วนะครับ แต่ ก็มีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวปีนกัน <coughs> นะครับ แต่ก็มีFC นะครับแล้วก็ มี FC แล้วก็แฟนๆคลับนะครับ น้องๆเยาวชน นะครับ จากทั่วทุกมุม นะครับโลก บอกว่า พี่ครับ พี่มาสอนฟาดตะกร้อนะ พื้นตะกร้อพี่ดีแค่ไหนนะครับวันนี้เนี่ย ผมก็เลย จะมา เตะ เขาเรียกอะไรเตะพื้นตะกร้อให้ดูนะ ผมจะมา <coughs> ซ้อมพื้นตะกร้อให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ชวนเพื่อนๆฝึกฟาดตะกร้อขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือนะครับเพื่อนๆครับ ผมอยากจะบอกนิดนึงว่า เวลาเราฟาดตะกร้อนะ ฝึกฟาดตะกร้อนะ มันจะเกิดอาการบาดเจ็บ ได้กับร่างกายกับขากับอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราฝึกจริงๆเนี่ยถ้าเราเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยให้เราอดทนนะครับ เราอย่าย่อท้อนะครับ มันจะเจ็บจะปวดมากเลยครับเวลาเรา ฝึกฝนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ขอให้เพื่อนๆอดทนไว้นะครับ ฝึกต่ออย่าท้อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะ เตะพื้นตะกร้อให้เพื่อนๆ ดูกันก่อนนะครับคลิปนี้ ไปดูกันว่าพื้นผมจะแน่นแค่ไหน นะครับไป เพื่อนๆครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็มาดู ตะกร้อก่อนนี่ตะกร้อ ลูกใหม่ตะกร้อซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิว <laughs> ผมก็พูดไปงั้นเลย ไม่ได้ดูรีวิวนะ ดูตะกร้อลูกใหม่ นี่ ตะกร้อลูกใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาเตะ พื้นให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าพื้นแน่นแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยนี่ลูกใหม่เลยนะซื้อมาใหม่เลยโอเค ครับเพื่อนๆเป็นไงมั่ง เห็นพื้นผมยัง พื้นผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆเยาวชน ถ้าอยากเล่นตะกร้อเก่ง ต้องซ้อมพื้นเยอะๆนะครับ ให้พื้นแน่นๆซ้ายขวา หลังเท้าซ้ายขวาแปรซ้ายขวา เอาให้แน่นเลยนะครับแล้วน้องๆจะเล่นตะกร้อได้เก่งนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอน ขั้นต่อไปคือขั้นที่4 5 6 7ประมาณ7ขั้นก็จะสามารถ ฟาด ตะกร้อได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะ เวลา 2 ทุ่มกว่านะคะ ฝนก็ตกนะคะ พ่อของเรานี่ยังเล่นตะกร้ออยู่เลยนะคะ เรียกได้ว่าฟิตจริงๆ เลิกงานมาก็ยังเล่นอยู่ อันนี้นี่แอบถ่ายนะคะ ฟิตจริงๆคนอะไร ดูเอาละกัน ฝนไม่กลัว ไม่มีใครหยุดเขาได้นะคะคนนี้ ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ เห็นแล้วแหละ เอาอีก เอา โอ้ย ยุงกัด พ่อ
อ้าวแอบถ่ายพ่อเหรอ
<laughs>
พ่อโมโหโมโหลูก แม่ฝนตกทุกวันเลยไม่ได้เตะตะกร้อเลยโมโหมากเลย
แต่ก็ยังได้เตะ
เดี๋ยวดูงั้นไหนๆถ่ายเลยก็อีก2ลูก2ลูก
โอเค จัดไป จัดไปครับ อีก2ลูกนะคะ เอา นี่ ฝนก็กำลังเริ่มตกหนักนะคะทุกคน ก็ยังไม่หยุดนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่หยุดเขาได้ <laughs> จัดจัดจัด ตอนนี้ยุงเยอะมากค่ะทุกคน ยุงเริ่มกัดแล้ว
อันนี้สูงเลยนะสูงเลย
นะคะ ลูกสูง มาดูกันนะคะ เฮ้ย ล่วงไป
โอ้ย
<laughs>
พอแค่นี้ก่อนลูก
โอเค
บ๊ายบาย
นี่ <laughs>